สวัสดีครับ ผม CrkzTV นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาลองใช้ปืน M16 ในเวอร์ชัน 2.6 Beta นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยปืน M16 สามารถยิงแบบออโต้ได้ด้วยการใช้ของแต่งที่มีการเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันนี้นะครับ ซึ่งของแต่งชิ้นนี้เนี่ยจะทำให้ปืน M16 หรือว่าปืน MK47 ที่ยิงแบบเป็นชุดได้เท่านั้น สามารถยิงออโต้ได้นั่นเองนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า M16 ที่ยิงออโต้ได้นั้นจะโกงแค่ไหนนะ สำหรับในคลิปนี้สนับสนุนโดย Golden เติมเกม ร้านเติม UC ราคาถูกเติมเอง เติมได้ เติมดี เติมไม่อั้น ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากเลยครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากเติม UC ในราคาที่สุดคุ้ม สามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า Line ID @golden เติมเกมได้เลยครับ เมื่อเราทำการได้ปืน M16 มาแล้วนะครับ จะยิงออโต้ไม่ได้นะครับ เราต้องทำการซื้อของแต่งมันก่อนนะ ซึ่งของแต่งจะอยู่ที่ตู้กดนะครับ เป็นตู้ร้านค้านั่นเอง โดยที่จะมีราคาอยู่ที่ 5 บาทเท่านั้นนะครับเรียกว่าถูกมากๆเลย นี่ครับคุณผู้ชมของแต่งชิ้นนี้นะครับ จะทำให้ปืน M16 นะครับ แล้วก็ปืน MK47 สามารถยิงออโต้ได้นะ โดยที่ของแต่งชิ้นนี้นะครับ จะมีสล็อตที่แยกออกมาจากของแต่งปกติเลยนะครับ ก็คือเป็นสล็อตที่แยกออกมาเป็นของมันเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับจะเป็นสล็อตที่อยู่ใกล้ๆกับ scope นั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการใส่แล้วนะครับ ปืน M16 ของเรานะครับ จะสามารถยิงแบบออโต้ได้เลยนะ เรียกว่าสุดยอดมากๆครับ โอเคมาลอง test กันดูนะครับ โอ้ยถือว่านิ่งใช้ได้เลยนะครับเนี่ย อันนี้เราใช้กับ scope คูณ 3 นะครับ เฮ้ย ยิงแบบโคตรนิ่งเลยอะ เดี๋ยวมาลองทดสอบกับ M4 ดูนะครับ ว่าปืนไหนจะนิ่งกว่ากันนะ ลองใช้ M4 คูณ 3 ดู เฮ้ย ผมว่ามันนิ่งกว่า M4 อีกนะครับเนี่ย เอาแล้วไง โอ้คุณผู้ชมบอกได้เลยว่า ในเวอร์ชัน 2.6 นี้นะครับ M16 ที่ยิงออโต้ได้นี่ กลายเป็นปืนที่น่าจะดีกว่า M4 อีกนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลองกับคูณ 4 ดูนะครับ โอ้โห กับคูณ 4 ก็ยังนิ่งอ่ะคุณผู้ชม ถือว่านิ่งใช้ได้เลยนะเนี่ย ดูดิ ยิงสเปรย์ได้แบบรัวๆเลยนะครับคุณผู้ชม โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย ไหนลอง M4 ที่ใส่คูณ 4 โอ้โห โอ้โห เฮ้ย M16 นิ่งกว่าซะงั้นเลยครับคุณผู้ชม บ้าไปแล้ว โอ้อย่างนี้มันก็โกงสิครับ ดูดิ โอ้โหเรียกได้ว่าทิ้งเลยครับ M4 <laughs> มาใช้ M16 ดีกว่าครับ ยิงได้แบบนิ่งแล้วก็แรงกว่ากันเยอะเลย ก็เรียกได้ว่าเวอร์ชัน 2.6 นี้นะครับ ปืน M16 เนี่ยน่าจะมีคนใช้กันเยอะนะ คือถ้ามันไม่โดน nerf นะครับ จะเป็นปืนที่เรียกได้ว่าโกงมากๆเลย ลองระยะไกลๆบ้างครับ ประมาณนี้ เข้าหัว โอ้อย่างโหด บอทข้างหน้าครับ มาดูครับ M16 ของเราจะยิงได้ดีแค่ไหน โอ้โห เมื่อกี้นี่บอทน่าจะใส่หมวก3นะครับ แต่ตายอย่างรวดเร็วเลย แหม่แรงมากๆ นี่ขนาดยืนยิงยังนิ่งเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้ถ้านอนยิงก็เรียกได้ว่านิ่งขึ้นไปเยอะเลยครับ นี่ครับคืออานุภาพของ M16 นะครับ อานุภาพของ M16 ที่มีของแต่งชิ้นใหม่ที่ทำให้ยิงออโต้ได้นะครับ เรียกได้ว่าทำให้ปืนนี้นี่น่าใช้ขึ้นแบบ ประมาณแบบ 100% เลยนะครับคุณผู้ชม เรียบร้อย อันนี้ลองกับคูณ6นะครับ แบบไม่ปรับลดนะ โอ้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย กับสโคปคูณ6ยังถือว่านิ่ง ลองปรับลงมา พอปรับลงมาก็จะนิ่งขึ้นอีกเยอะนะครับคุณผู้ชม นี่มันปืนแบบที่โคตรโกงมากๆเลยนะครับเนี่ย M16 นะครับ ในเวอร์ชัน 2.6 นี้นะครับ จะกลายเป็นปืนเทพนะครับคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้เหลือบอทตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เห็นเขาบอกว่า เมื่อเรากินไก่แล้วมันจะมีท่าเต้นใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาด้วย เป็นท่าเต้นฉลองกินไก่อะไรอย่างเงี้ย นี่ครับ <laughs> ลองยิงเล่นดูนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันนิ่งมากๆเลยนะครับเนี่ย บอทตัวสุดท้าย นี่ไง โอเค เรียบร้อยครับ เย้ ก็ถือว่าการทดลองใช้ M16 นะครับ
Victory belongs to us.
ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ เป็นที่น่าพอใจมากๆนะครับสำหรับการที่ยิงออโต้ได้นั่นเองนะ คุณผู้ชมก็รอกันได้เลยนะครับสำหรับในเวอร์ชัน 2.6 เวอร์ชันใหม่นี้นะครับ จะมีการเพิ่มเข้ามาของของแต่งที่ทำให้ M16 ยิงออโต้ได้ แต่ว่า เอา เต้นไม่ได้ซะงั้นเลยนะครับ แต่ว่ามีปุ่มให้เรากดเต้นอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม